สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม โดยการนำของ นางทองเจือ เอี่ยมธนานุรักษ์ รองศึกษาธิการจังหวัด รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม ได้ดำเนินการ โครงการ กิจกรรม และได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในระดับจังหวัดและหน่วยงานอื่น ๆ ดังนี้ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระวิหารหลวง องค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีถวายภัตตาหารเพลและน้ำปานะ แด่พระภิกษุ โครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักร่มธรรม องค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จังหวัดนครปฐม ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมพิมานปฐม ศาลากลาง จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องแสดงใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมและประเมินสถานศึกษา เพื่อคัดเลือกตามโครงการ โรงเรียนดี วิถีลูกเสือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม ร่วมกับขนส่งจังหวัดนครปฐม จัดอบรมโครงการชีวิตรอดปลอดภัยจากการขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนน รุ่นที่ สาม ผู้เข้าร่วมประกอบด้วยครูและนักเรียนรวมจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ คน ณ หอประชุมโรงเรียนสามพรานวิทยา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดนครปฐม ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม จัดประชุมการนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายใต้โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณามาตรฐานตัวชี้วัดของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา สามสิบแปด ค วงเล็บ สอง รอบที่ สอง ณ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมเป็นวิทยากรประชุมครูเชิงปฏิบัติการ นำผลการประเมิน โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที ไปใช้พัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดท่าตำหนัก อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประเมินเพื่อคัดเลือกโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านกระทุ่มล้ม และโรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบเสื้อผู้นำจิตอาสาให้กับผู้นำจิตอาสาภาคประชาชนประจำตำบล ณ ห้องประชุมสนามจันทร์ ศาลากลางจังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนากระบวนการคิดวิเคราะห์ และประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในพื้นที่ความรับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ณ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการมัธยมศึกษา จังหวัดนครปฐม ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น สาม สหกรณ์ออมทรัพย์ครู จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การประกวดระเบียบแถวลูกเสือ เนตรนารี จังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนสหบำรุงวิทยา อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการประยุกต์ใช้นวัตกรรมหุ่นยนต์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และสร้างสรรค์นวัตกรรมดิจิทัล ภายใต้โครงการส่งเสริมระบบนิเวศ การเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน แบบมีส่วนร่วม ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ณ ห้องประชุมโรงเรียนคงทองวิทยา อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมจัดทำร่างข้อเสนอโครงการเพื่อขับเคลื่อนการบรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม ร่วมกับหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ โรงพยาบาลนครปฐม จัดกิจกรรม รับบริจาคโลหิต เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี กระทรวงศึกษาธิการ ครั้งที่สอง ณ วัดไร่ขิง พระอารามหลวง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่น ต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการ ณ ห้องประชุมโรงเรียนสามควายเผือก อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม